การที่จะตีเช็คเปล่า นะครับว่าโหวตให้แต่ไม่ไปเป็นขอเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วก็ยุบสภาตรรกะวิบัติแบบนี้ในคุณอธิบายใครก็ฟังได้แต่ว่าคนที่มันผ่านสภาและท้องถนนอย่างผมเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นนักการเมือง คุณไปหาเสียงกับประชาชนและคุณจะเสนอนโยบาย300ข้อไว้ทำสากกระเบืออะไร
อ่า
นะครับขอดูหล่อเพื่อจะเข้าไปนะครับเข้าฮอตในชิ้นปลามัน การเมืองเด็กๆแบบนี้ใครก็อ่านทัน
อืม
นะครับเอาผู้ใหญ่ด้วยถอนคำว่าเด็กเอาคือคนเป็นนักการเมืองนั่นเนี่ย คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชน
ค่ะ
และประเทศชาติ วันนี้เนี่ยครับก็มีคนมาถามเรื่อง ข้อเสนอของพรรคประชาชน
อืมรัฐบาลชั่วคราว
นะครับ
ช่วยโหวตนายกแต่ไม่ร่วม รัฐบาลด้วยแล้วก็ให้ยุบสภาในสิ้นปี
การไปยกมือให้ โดยไม่ไปเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเป็นการยกมือให้เปล่า
อืม
แลกสองข้อ
ค่ะ
หนึ่งก็คือแลกกับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
นะครับหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
สองก็คือเมื่อครบ6นะครับเมื่อสิ้นปี
ค่ะ
ก็ต้องยุบสภา
ค่ะ
ถ้าไม่ยุบสภาก็จะถอนตัวออกมารัฐบาลก็จะคว่ำแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่สิ้นปีมันต้องบวกอย่างน้อย5 เดือน
ค่ะ
นะครับในการเลือกตั้งและกระบวนการรับรองจนกระทั่งที่มาของรัฐบาลใหม่ ทีนี้เนี่ยนะครับ เอาระยะเวลาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ300
ค่ะ
กว่าวันเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดมันเป็นเวลาที่นานมากนะ การที่จะตีเช็คเปล่า นะครับว่าโหวตให้แต่ไม่ไปเป็นขอเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วก็ยุบสภา ก็คิดว่าจะได้ชัยชนะใหญ่กัน แต่ว่าเป็นการคิดบนพื้นฐานของความไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะแน่นอนที่สุดนั้นถ้าคุณไปโหวตกลายเป็นเสียงข้างมากนั้น คุณมีนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ย ถึง300ข้อ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยครับคุณอาจจะมองว่าพอได้รัฐธรรมนูญใหม่เลือกแล้วก็เลือกตั้ง ยุบสภาเลือกตั้งคุณอาจจะได้คะแนนมาถล่มทลาย แต่10 เดือนของประเทศไทย คุณไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้าง คุณอยู่ฝ่ายไหนทีนี้ ในสภาเอาคุณอยู่ฝ่ายไหนก่อน
ค่ะ
นะครับคุณก็ต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาล หรือว่าไม่อยู่ฝ่ายไหนอีก
อืม
ทีนี้เมื่อคุณเป็นรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย แม้ว่าที่พรรคเนี่ยนะครับ ไม่มีแคนดิเดตเหลือแล้วก็ตาม แต่คุณก็ต้องเข้าไปบริหารประเทศ เช่น นะครับ นอกจากเงื่อนไขเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาเนี่ย คือมันง่ายไป นะครับเขาเรียกว่าคิดเอาแต่ได้ แต่ว่าหน้าที่เนี่ยนะครับของการบริหารประเทศ
ค่ะ
นะครับคนก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของคุณในร่วมระยะเวลา10 เดือนเนี่ย นะครับสมมุติว่านะครับคุณมีแนวทางเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
คุณก็ต้องรับไปแก้ดิ นะครับเวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พาณิชย์เกษตรหรือกระทรวงอื่นใดที่เกี่ยวข้อง กับทางเศรษฐกิจผมยกตัวอย่างเนี่ย คุณก็ต้องไปโชว์ให้เห็นว่าคุณไม่มีนโยบายที่แตกต่างอย่างไร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณยกให้ใครก็ได้ ใน10 เดือน
อืม
นะครับแต่คุณต่อรองเพียงแค่ว่าต้องร่างรัฐธรรมนูญ หรือว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ยุบสภาถ้าไม่ยุบตามเวลาคุณถอนตัว แล้วความนะครับความเดือดร้อนของประชาชนจะว่าไง
อืม
นะครับเช่นว่าความเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการตกงานว่าไง เรื่องปัญหานะครับเรื่องดินแดนว่ายังไง แสดงว่าคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย คุณหมายความว่าเอาเฉพาะนี่ครับปลีกวิเวก นะครับก็คือหมายความว่าไปโหวตให้ นะครับในท่ามกลางประเทศที่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวว่าความสำเร็จในการบริหารอย่างไร
อืม
เห็นไหมโดยที่คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อืม
ดูรอนะครับสละนะครับที่จะไปยกมือให้ใคร
ค่ะ
และไม่รับตำแหน่ง ไอ้นี่ประเทศไทยนะ
อืม
แล้วคุณหาเสียงเลือกตั้งไว้ยังไง แล้วคุณจะเสนอนโยบายไว้ยังไง นะครับเพราะนี่นะครับในกระดานทางการเมืองเนี่ย ถ้าคิดง่ายๆก็เห็นว่าประเทศ มันเดินอยู่ภาวะที่แก้ไขปัญหาต่างๆนี่ยาก
ค่ะ
นะครับแต่ประเทศมันก็ต้องมีรัฐบาล
อ่า
นะครับถ้าคุณได้โชว์เหนือกว่าเนี่ย อภิปรายเนี่ยนะครับเหนือกว่ารัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมานั้นคุณก็ต้องไปโชว์ให้เห็นเหมือนกันว่า คุณมีศักยภาพหรือมีปัญญา
อืม
ระยะเวลาเนี่ยนะครับบวกลบกันประมาณ10 เดือนนั่นเนี่ย นะครับถ้ามุติคุณทำได้ดีคุณก็ไปฉลุย
ค่ะ
นะครับทำตรงกันข้ามคนก็เข็ดหลาบไปตามๆกัน
อืม
แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือว่าการเสนออะไรเนี่ย โดยไม่ต้องรับผิดชอบ ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครพาก็พายากนะทีนี้
อืมอืม
นะครับเพราะว่า สภาพบ้านเมืองก็เห็นเนี่ยนะครับว่า ไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
นะครับกับการที่จะมาฟื้นประเทศ
ค่ะ
แต่ปล่อยรัฐบาลเดิมบริหารต่อไปไอ้นี่หนักอยู่
อืม
นะครับวันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกสั่งยุติปฏิการปฏิบัติหน้าที่หุ้นขึ้น นะครับ
เกือบ20 จุด
เพราะว่าอะไรครับว่าเห็นไหมมันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหามันคืออะไร
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเนี่ยนะครับคุณบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยครับปล่อยบ้านเมืองเดินไปถึงทางตันไม่ได้
อืม
บ้านเมืองก็ต้องมีนายกแต่โหวตให้โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ค่ะ
คือคนเป็นนักการเมืองนั้นเนี่ย คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชน
ค่ะ
และประเทศชาติ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น นะครับไม่ใช่ว่าถ้าไปรับผิดชอบเรื่องการบริหารประเทศ แล้วคุณจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ นะครับคือหมายความว่าฝ่ายนิติบัญญัติบริหารมันทูอินวันอยู่แล้ว ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
แต่การเสนอแบบไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าขืนเนี่ยนะครับบริหารไม่เข้าตาเห็นไหม
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้าก็มีผล
อื
เห็นไหมแต่ว่าข้อเสนอนี่ดูดี
ม เออ
ข้าพเจ้า
กำลังจะมองพยายามมองในมิติของพรรคประชาชนว่าก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เกิดการยึดอำนาจหรือมันไปเข้าสู่วังวนเดิมอะค่ะ
ก็นี่ไง
ก็เลยแสดงความรับผิดชอบว่าเดี๋ยวจะหาว่ากระหายอำนาจอยากไปเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ร่วมรัฐบาลหรอกแต่ขอว่าภารกิจหลักคืออย่างนี้
เอาแล้ว
แล้วก็ทำงบประมาณในเรื่องที่จะ แก้ไขปัญหาปากท้องแล้วก็ฝ่าฟันกับเศรษฐกิจตอนนี้ไปนี่คือเงื่อนไขที่ได้มีการนำเสนอแล้ว
ก็นี่ไง
ค่ะ
คุณไปโหวตเลือกนายก แล้วคุณไม่เข้าไปร่วมรับผิดชอบ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณตีเช็คเปล่าไปให้เขาได้ไง
อืม
เพราะว่าคุณเป็นนักการเมือง คุณไปหาเสียงกับประชาชนและคุณจะเสนอนโยบาย300ข้อไว้ทำสากกระเบืออะไร เห็นไหม
ค่ะ
คือคนไม่ได้มองมุมนี้มุมมองหล่อมุมมอง
อ่า
ข้อเสนอโอ้โคตรแมนเลยว่ะ
ค่ะ
วูแมนเลยเว้ยนี่เดี๋ยว แยกเพศใดเพศหนึ่ง แต่ว่าหลักเนี่ยนะคนลืมคิดไปว่าการที่ไปยกมือให้และไม่ต้องรับผิดชอบนะ เอาเฉพาะส่วนที่ตัวเองจะได้ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ยุบสภาตอนสิ้นปี
อ่า
และตัวเองก็ไปวาดหวัง นะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะถล่มทลาย
อืม ค่ะ
เพราะ ถ้าไอ้คนที่ตัวเองโหวตไปแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ตัวเองก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ
การเมืองนี่นะครับ เล่นบทนี่นะครับเล่นบทพระเอกอย่างนี้ได้อะ
อืม
คุณต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบดิ
ค่ะทีนี้ดิฉันพยายามที่จะตั้งคำถามในมุมของพรรคประชาชนนะคะคุณจตุพรว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่พยายามที่จะฝ่าทางตันด้วยวิธีการแบบนี้แล้วเกิดการเข้ามายึดอำนาจเนี่ยความเสียหายมันจะไม่เกิดขึ้นแค่สิ่งที่คุณจตุพรบอกว่ามันจะกระทบงบประมาณรายจ่าย2ปีหรือการบริหารเศรษฐกิจที่มันจะบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่10กว่าเดือนหรือเกือบปีหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นอาจจะอยู่ยาวเหมือนลุงตู่ก็ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการยึดอำนาจไม่ยึดอำนาจ ข้อเสนอนี่เป็นคนละเรื่องกัน
คือพยายามฝ่าทางตันให้การเมืองแก้การเมืองโดยที่ไม่ให้มันอยู่ในบรรยากาศแบบนี้
ก็มันคนละเรื่องกันไง ก็การที่คุณไปโหวตเนี่ย แสดงว่าคุณไปเป็นเสียงข้างมากร่วมกับเขาเนี่ย มันคนละเรื่องกับการยึดอำนาจ นะครับเช่นว่าปล่อยทางตันมันไม่ตันอยู่แล้วนักการเมือง นะครับมันก็ดิ้นกันไปจนได้ แต่คุณนำเสนอเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเงื่อนไขการยึดอำนาจ คือการทุจริตฉ้อฉลแตกแยกหมิ่นพรหมเดชานุภาพแทรกแซงองค์กรอิสระทรยศชาติออก ก็มีเหตุผลไม่กี่ข้อ
ค่ะ
รวมกระทั่งฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามมันคนละเรื่อง ว่าคุณไปโหวตให้เขาเนี่ยถ้าไม่โหวตแล้วจะยึดอำนาจใครจะยึดอำนาจ คือเหตุผลเนี่ยนะครับอย่างอธิบายเหมือนชาวนาไปกู้ธกส.ในอดีตได้ไง อธิบายคนไม่รู้เรื่องทางการเมืองได้ยังไง มันคนละเรื่องกับการยึดอำนาจ ไม่ใช่ว่าคุณไปโหวต แล้วคุณไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาอย่างเดียวก็ไม่มีการยึดอำนาจเอาตรรกะเฮงซวยแบบนี้มาจากไหน
อืม
นะครับมันคนละเรื่องกันแน่ นะครับเพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญคือ การเมืองเนี่ยมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับสิ่งที่สำคัญคือว่าคุณอาสาคุณมีนโยบาย และคุณก็วิพากษ์ไอ้พวกนี้เนี่ยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผิดพลาด คุณก็ได้เวลาโชว์เนี่ยตั้ง10 เดือนกว่า ก็พอๆกับเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ย ผมก็มองว่าเนี่ยนะครับ ก็ได้พิสูจน์ให้สิ้นสงสัยไป แต่ว่าถ้าคุณคิดง่ายๆว่า อย่างที่ผมบอกตรรกะคิดเอาแต่ได้
ค่ะ
เอายกมือให้
อืม
ต้องสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้เสร็จยุบสภา
อืม
นะครับไอ้รัฐบาลชั่วคราวที่คุณบอกเนี่ย
ค่ะ
จะชั่วถาวรชั่วคราวก็ตาม พอแก้ไขอะไรไม่ได้คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับคุณไกลนี่ครับเป็นผู้จุดประกายความหวัง
รอรอ
ได้เหรอบ้านเมืองเป็นแบบนั้นนะ
อืม
และไอ้ช่วง10 เดือนนั้นนะ และไอ้คนไทยก็ต้องรับทุกข์จากไอ้หล่อของคุณนะ ฮะ
อืม
เพราะไอ้ตรรกะวิบัติแบบนี้ในคุณอธิบายใครก็ฟังได้แต่ว่าคนที่มันผ่านสภาและท้องถนนอย่างผมเนี่ย นะครับผมเห็นว่ามันตรรกะวิบัติ นะครับและมันไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือหมายความว่ารอเก็บชิ้นปลามัน ดูดีเสียสละ
อืม
นะครับมันจะมีทางตันได้ไง นะครับเอาผมยกตัวอย่างว่าการไปโหวตเปล่าๆและคุณไม่ต้องรับผิดชอบเลยไอ้นั่นไอ้ความที่ไม่ต้องรับผิดชอบมันคือประเทศ
อืม
นะครับว่าช่วง10 เดือนนี้ นะครับที่คุณไปยกมือให้เนี่ย
ค่ะ
นะครับและคุณก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยกันนั้นคุณจะการันตีได้ไงว่าบ้านเมืองจะไม่เสียหาย
อืม
นะครับเพราะคุณก็รู้ว่ามันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
นะครับและตัวเองไม่ต้องการจะรับภาระดูดีและพอเลือกตั้งเนี่ยนะครับยังไม่เคยมีประวัติเรื่องการบริหารประเทศ นะครับก็ไปสร้างความหวังต่อ
อืม
ผมก็บอกว่านี่ไง มันมีโอกาสโชว์แล้วไง ว่าคุณมีศักยภาพจริง และครั้งหน้าเนี่ยนะครับถ้าคนเห็นซึ่งศักยภาพของคุณ คนก็เลือกต่อ แต่ถ้าคุณไปนั่งและคนเข็ดหลาบคุณก็ไม่เลือกต่อก็เท่านั้น
อืม
แต่สำคัญก็คือว่าไอ้เกือบ10 เดือนหรือ10 เดือนเศษเนี่ย
ค่ะ
จะปล่อยให้บ้านเมืองโดยไม่ต้องรับผิดชอบแบบนี้
อ่า
นะครับขอดูหล่อเพื่อจะเข้าไปนะครับเข้าฮอตในชิ้นปลามัน การเมืองเด็กๆแบบนี้ใครก็อ่านทัน
อืม
นะครับเอาผู้ใหญ่ด้วยถอนคำว่าเด็กเอา
อ่ะทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้คุณจตุพรมองว่าการเมืองควรไปยังไงคะ
ก็ไปตามวิถีทางของการเมือง
ค่ะ
อย่าผิดธรรมชาติกันดิ
อืม
ธรรมชาติก็มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย มีที่ไหน
อืม
เนี่ยครับก็คือหมายความว่า จะมีบารมีนอกเหนือรัฐบาล
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลไม่ทำก็พร้อมจะถอนตัว
อืม
นะครับและตัวเองก็โชว์ นะครับทั้งที่ตัวเองต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ถ้าการเมืองมันเดินมาถึงตันว่าคุณวิ่งไปไม่ได้ในซีกนั้นไปไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับมันก็ต้องมากำหนดอีกซีกหนึ่ง นะครับและคุณก็จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือไง นะครับแต่ข้อเสนอเนี่ยคุณกล่าวว่าพอเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ตัวเองยังไม่ผ่านการบริหารยังไม่มีรอยตำหนิเนี่ย
ค่ะ
คือมันง่ายไปว่า นะครับแต่ว่าไอ้การโชว์ดูดีของคุณเนี่ย มันแลกกับความเสียหายของชาติได้ไง
อืม
คุณมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาชาติไอ้ความเก่งทั้งปวงที่พูดกันนั้นมันจะได้รับการพิสูจน์ไง
อืม
คือมุมเนี้ยคือคนไทยมันเผลอคิดไปเอาเขาแฟร์
อืม
นะครับกำลังลดทางตันมันจะตันยังไงอ่ะ
เออแก้ทางตันไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยเขาแย่งกันขนาดไหนก็ไม่เอา
ยัง ก็ส่งเลือกตั้งทำไม
อืม
มันปัญหาก็คือว่า ถ้าไอ้ซีกหนึ่งมันไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับพอมาถึงคราวแสดงว่าไอ้การที่คุณไปโหวตให้เนี่ย นะครับซึ่งเนี่ยนะครับก็โหวตให้กับซีกที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยคุณจะไปโหวตให้พรรคเพื่อไทยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาก็เกาะกลุ่มกันนั้นยกเว้นเขาไปไม่ได้แล้วมีบางส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมแล้วคุณก็เข้าไปนะครับเข้าไปเป็นตัวชี้ขาด
อืม
นะครับในซีกนี้ นะครับไม่ใช่ซีกรัฐบาลปัจจุบันเห็นไหมพอมาชี้ขาดเสร็จก็เล่นบทหล่อว่า มีหน้าที่โหวตให้ไม่ขอรับตำแหน่ง
อืม
แล้วทีนี้ยังไง คุณก็ต้องการแค่รัฐธรรมนูญภายในเวลากำหนดถ้าไม่ได้คุณถอนตัว นะครับเล่นขายข้าวขายหม้อข้าวแกงเลียงก็ได้ยังไง
อืม
นะครับไอ้นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า คนที่เขาเลือกเนี่ยนะครับมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ แต่คุณมีฝีมือเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าขนาดมีเวลาเท่านี้
ค่ะ
คุณยังได้แสดงสัญญานุภาพได้ขนาดนี้มันก็ได้พิสูจน์ได้สิ้นสงสัยและถ้าคุณมีความสามารถจริงคนก็เลือกคุณต่อ
อืม
นะครับคุณหลอยถ้อยคนก็ไม่เลือกไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
การเมืองมันอยู่ตรงนั้นหรือจะเข็ดหลาบไปตามๆกัน
อืม อืม
คุณก็จะได้พิสูจน์นี่ครับ ถ้ามันมาถึงจุดที่คุณว่าเนี่ยนะครับวันหนึ่งคุณเป็นตัวกำหนด
ค่ะ อ่า
คือการเมืองเนี่ยมันจะเอาดีอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันต้องรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองด้วยเช่นเดียวกัน
อืมคือถ้าจะโหวตก็ต้องเข้าไปร่วมบริหารด้วย
อ้าว ก็หลักไงก็บ้านเมืองคุณจะปล่อยเขาได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
คุณโหวตคุณก็รับผิดชอบแล้วคุณชี้คนเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คุณก็ต้องเข้าไปร่วมบริหารกับเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคุณไปโหวตแล้วดูดีเพราะคุณไม่ต้องการรับผิดชอบ
อืม
คุณก็รู้ว่าบ้านเมืองไปยากเนี่ย
อืม
เห็นไหมแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำหล่อตอนเลือกตั้งอะ
ค่ะ
มันไม่แฟร์กับแผ่นดินไม่แฟร์กับชาติบ้านเมืองไง
อ่า ค่ะ